ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอ ผลการแข่งขันคู่ระหว่างแมนยูพบกับเวสต์แฮมนัดเมื่อคืนนี้ กรีนวูดซัดกู้ชีพแมนยูแค่เจ๊าขุนค้อนแซงสิงห์ขึ้นที่สามชี้ชะตาท็อปโฟร์นัดสุดท้าย โดยกันนี้ปีศาจแดงนะผมทำได้แค่เสมอนะฮะกับเวสต์แฮมไปหนึ่งต่อหนึ่งนะครับผมเมื่อพอบ็อกบ้าทำเสียจุดโทษก่อนที่มิคาอิล อันโตนิโอจะซัดขึ้นนำกระนั้นครึ่งหลังเมสันกรีนวูดมาซัดไล่เจ้าก่อนจบด้วยกันแบ่งแต้มกันไปนะฮะส่งให้แมนยูมีเพิ่มเป็น หกสิบสาม คะแนนเท่ากับเชลซีแต่ลูกได้เสียดีกว่าทำให้แซงขึ้นไปรั้งอันดับที่สามชั่วคราวซึ่งนัดสุดท้ายต้องไปชี้ชะตาลุ้นท็อปโฟร์กับทางเลสเตอร์ซิตี้ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่สามสิบเจ็ดเมื่อวันพุธที่ผ่านมานั่นเองครับ โดยงานนี้นะผมก็แข่งขันกันที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดนัดเมื่อคืนนี้นะฮะ โดยงานนี้นารุอมโอเล็กนาโซชานะผมเพิ่งจะพาทีมพ่ายเชลซีในรอบตัดเชือก เอฟ เอ คัพไปหนึ่งต่อสาม ทำให้เสียสถิติไม่แพ้ทีมใดทุกรายการ สิบเก้า นัด เกมนี้กลับมาเฝ้ารังรับมือเวสต์แฮมที่รอดตกชั้นแล้ว ซึ่งหากเกมนี้ปีศาจแดงไม่แพ้จะแซงขึ้นอันดับสามก่อนหน้าสิงห์บลูที่มีคิวต้องไปเยือนแชมป์อย่างลิเวอร์พูลนั่นเอง โดยเกมนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมาใช้ผู้เล่นดีที่สุดนำโดยเมสันกรีนวูดบรูโน่เฟอร์นันเดส มาคัสแรชฟอร์ด และก็อองโตนี่มาร์ซิยาลนะฮะ ขณะที่ขุนค้อนของเดวิดมอยยึดสิบเอ็ดตัวจริงชุดเก่งจากเกมล่าสุดที่ชนะวัตฟอร์ดไปสามต่อหนึ่ง นำโดยมิเคล อันโตนิโอ เป็นหน้าเป้าและให้จารอตโบเวน มาร์คโนเบิล และปาโบเฟอร์นันปั้นเกมรุกสนับสนุนนั่นเอง โดยเปิดฉากมาไม่ถึงสามนาทีผีแดงทักทายก่อนเลยนะฮะ หลังบรูโน่เฟอร์นันเดสจ่ายบอลทะลุให้กับอองโตนี่มาร์ซิยาน หลุดไปซัดด้วยขวามุมแคบบอลพุ่งไปติดเซฟ ลูคัสฟาเบียนสกี้เฉยเลย ถัดมาไม่ถึงนาทีบรูโน่เฟอร์นันเดสได้จ่ายอีกหนคราวนี้ให้กับเมสันกรีนวูดที่วิ่งสอดขึ้นหน้าก่อนจะอัดด้วยซ้ายไปที่เสาไกล แต่บอลเบาไปหน่อยเบียดฟานสกี้พุ่งรับเอาไว้ได้ แม้ว่าทีมเยือนจะเริ่มตั้งเกมได้แล้วแต่ทางปีศาจแดงยังครองเกมได้เหนือกว่าจนถึงนาทีที่สิบแปดนะผมได้โอกาสลุ้นอีกครั้ง เมื่อเนมันยามาติสไหลบอลไปให้กับอองโตนี่มาร์ซิยาน ได้กดนอกกรอบเต็มแรงแต่บอลพุ่งหลุดกรอบออกไปเฉยเลย นาทีที่สามสิบเอ็ดขุนค้อนได้ลุ้นเป็นหนแรกของเกมนะผมหลังที่มาร์คโนเบิลเล่นสั้นที่มุมธงให้กับจารอตโบเวนตักบอลเข้ากลางมาให้กับอันเจโรออกบาน่าเทคตัวโขกหลุดเสาไกลออกไปซะอย่างนั้น นาทีที่สามสิบเจ็ดเป็นโอกาสของมาคัสแรชฟอร์ดบ้างนะครับผมคราวนี้ตั้งป้อมตะวันไกลกว่าสามสิบหลาบอลพุ่งจนลูคัสฟาเบนสกี้ต้องทุบออกไปถัดมาไม่ถึงนาทีผีแดงเกือบขึ้นนำไปอีกครั้งเมื่อเบนดอนดินเรียนคอสมาที่เสาสองให้กับทิโมธีโฟซูเมนซ่าวิ่งมาบอลเล่ด้วยขวาแต่บอลโดนไม่เต็มที่ ปริ้นหลุดกรอบไปแค่นิดเดียว เจ้าบ้านยังบุกต่ออย่างเนื่องนะผมนาทีที่สามสิบเก้าไอ้หนูวินเรียนได้หลุดถึงเส้นหลังก่อนจะล็อกหนีเจ้ารถโบเว่นอย่างใจเย็นแล้วปาดเข้ากลางไปให้กับเมสันกรีนวูดหวดด้วยซ้ายหน้ากรอบไม่ถึงสิบสองหลาบอลพุ่งไปติดบล็อกอันเจโรออกบอนน่าอย่างน่าเสียดาย พอจะหมดครึ่งแรกนะผมก็มาทีมเยือนได้ลุ้นจากฟรีคิกเมื่ออารอนแคสเวลยิงเต็มแรงไปติดตัวป๊อกบ้าแต่ วี อาร์ ส่งสัญญาณพอลเชนี่ผู้ตัดสินว่าจังหวะที่ป๊อกบ้ายกมือมาบังกลายเป็นแฮนด์บอลก่อนที่ผู้ตัดสินจะชี้เป็นจุดโทษให้กับขุนค้อนและเป็นมิคาเอลอันโตนิโอยิงเข้าไปไม่พลาดนะฮะทำให้เวสต์แฮมบุกขึ้นมานำหนึ่งต่อศูนย์นาทีที่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บสองนาทีนั่นเอง มาตอนที่ครึ่งหลังนะผมโอเล่กุนนาร์โซชาแก้เกมทันทีด้วยการส่งอารอนวิสก้าลงไปเล่นแบ็คขวาแทนทีวทีฟซูเมนซ่า จากนั้นนาทีที่ห้าสิบเอ็ดนะผมผีแดงมาทวงประตูตามตีเสมอได้หนึ่งต่อหนึ่งได้สำเร็จจากจังหวะการประสานงานอันยอดเยี่ยมของมาร์ซิยานที่จ่ายบอลสุดแนบเนียนให้กับเมสันกรีนวูชได้บอลก่อนจะซัดเร็วด้วยซ้ายเสาแรกส่งบอลซุกก้นตาข่ายนะฮะเข้าไปอย่างเด็ดขาดเป็นประตูที่สิบในลีกของดาวยิงอังกฤษวัยสิบแปดปีคนนี้ นาทีที่แปดสิบห้านะผมผีแดงส่งโอเดียนดิกาโรลงมาแทนมาครับแรชฟอร์ดและแค่สัมผัสเกมแรกก็เกือบทำประตูให้กับทีมขึ้นนำหลังจากเมสันกรีนวูดคอสมาที่เสาแรกมาให้หัวหอกชาวไนจีเรียคนนี้ซัดด้วยขวาแต่หลุดกรอบไปนิดเดียว ช่วงท้ายเกมเจ้าบ้านกดดันอย่างหนักเพื่อเอาประตูชัยแต่ทัพขุนค้อนยังช่วยกันได้ดีจนจบการแข่งขันเป็นอันว่างงานนี้แมนยูทำได้แค่ตีเสมออ่าเวสต์แฮมไปหนึ่งต่อหนึ่งแบ่งแต้มกันไปนะฮะซึ่งปีศาจแดงมีเพิ่มเป็นทั้งหมดหกสิบสามคะแนนเท่ากับเชลซีแต่ลูกได้เสียดีกว่าทำให้แซงขึ้นไปรั้งอันดับที่สามชั่วคราวส่วนขุนค้อนรั้งอันดับที่สิบห้ามีทั้งหมดสามสิบแปดแต้มเลยทีเดียว โอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้นะฮะแมนยูก็สู้ขาดใจเหมือนกันนะครับนึกว่างานนี้จะจบหมูหมูนะฮะไม่ใช่ซะอย่างนั้นนะฮะแต่ว่าโอกาสที่แมนยูจะยิงเข้าประตูนั้นก็มีมากกว่าทางเวสต์แฮมซะอีกนะฮะแต่ไม่สามารถจบสกอร์กันได้เองนะครับไม่ว่าจะเปลี่ยนตัวลงมาแล้วก็ตามนะฮะหรือว่าเปลี่ยนแผนแล้วก็ตามนะผมก็ยังไม่สามารถที่จะจบสกอร์ให้ได้ไวอย่างที่ทางนาโซชาต้องการได้นะครับไม่เป็นไรนะฮะนัดหน้าเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ในนัดจบนี้ต้องจบให้หล่อเลยนะฮะแล้วก็สู้ให้ขาดใจนะครับเพราะว่าไม่มีนัดไหนเตะอีกแล้วต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าโซชาจะวางแผนยังไงครับในนัดเจอกับเลสเตอร์ซิตี้นัดต่อไปนั่นเอง รอข่าวต่อมากันดีกว่าครับ รอข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เซ็นให้ไวเลยนะเซอร์อเล็กเร่งปิดดิวโรนัลโดหลังประทับใจฟอร์มในครึ่งแรกในเกมอุ่นเครื่อง โดยดีผู้บริหารแมนยูเผยได้รับสายตรงจากเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันนะฮะให้เร่งคว้าตัวดาวรุ่งชาวโปรตุเกสหลังโชว์ฟอร์มกระฉูดในเกมอุ่นเครื่องเจอกับปีศาจแดงนั่นเอง โดยดังเดอะมิเรอร์นะผมสื่อดังของเกาะอังกฤษรายงานมาว่าปีเตอร์เคนยอนอดีต ซี อี โอ ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล่าย้อนเหตุการณ์แมนยูคว้าตัวคริสเตียโนโรนัลโดมาร่วมทัพเมื่อปี สองพันสาม นะฮะ เนื่องจากมีสายตรงจากเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน อดีตกุนซือแมนยูโทรหาให้เขาเร่งปิดดีลคว้าตัวดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีคนนี้มาร่วมทัพให้จงได้ เพราะประทับใจฝีเท้าในเกมอุ่นเครื่องระหว่างแมนยูกับสิงโตแห่งลิสบอนช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสาม ทั้งที่เกมเพิ่งจะผ่านไปแค่ สี่สิบห้า นาทีเท่านั้น โดยเดิมทีเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันวางแผนเซ็นโรนัลโดและก็ปล่อยให้ทางสปอร์ติ้งลิสบอนยืมตัวกลับไปใช้งานในฤดูกาล สองพันสาม ถึง สองพันสี่ แต่ฟอร์มของ ซี อาร์ เซเว่น นั้นที่โชว์ลีลาลากเลื้อยนะฮะฉีกแนวรับแมนยูกระจุยทำให้ขุนซือชาวสกอตคนนี้ต้องเปลี่ยนแผนเร่งให้บอร์ดบริหารเร่งคว้าตัวโรนัลโดคนนี้หวังหอบหิ้วเจ้าหนูรายนี้กลับอังกฤษไปด้วยเลย ซึ่งปีศาจแดงทุ่มเงินกว่า สิบสอง ล้านปอนด์ดึงโรนัลโดคนนี้มาร่วมทีมถือเป็นสถิติค่าตัวนักเตะวัยทีนแพงสุดของเกาะอังกฤษณเวลานั้นตอบแทนเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันด้วยการทำไป หนึ่งร้อยสิบแปด ประตูจากทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบสอง นัดนำยูไนเต็ดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสามสมัยและก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับสโมสรโลกอีกหนึ่งสมัยในปี สองพันแปด ถือเป็นตำนานหมายเลขเจ็ดของแมนยู ต่อจากจอร์จเบสไบรอัน บรอบสัน เอริก คันโตนารวมทั้งเดวิด เบคแฮมอีกต่างหากนะผมเป็นว่างานนี้ถือว่าป๋านี่สายตาเฉียบคมไปอย่างมากเลยครับซื้อมาด้วยราคา สิบสอง ล้านปอนด์แต่เวลาขายโรนัลโดออกไปนะผมได้หลายร้อยล้านปอนด์เลยทีเดียวนะฮะถือว่างานนี้ตาเฉียบคมจริงๆนะครับผมและสามารถปั้นโรนัลโดคนนี้ให้เก่งเป็นระดับ world class ได้ขนาดนี้ถือว่าไม่ธรรมดาจริงสายตาป๋าคนนี้ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แมนยูถูกโยงสองแข้งลีกดังทาบแล้วหนึ่งราย โดยทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวเกี่ยวโยงกับสองแข้งจอมเก่านะฮะจากสองลีกดังเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยงานนี้ฟุตแมคคาโต้และก็เลอเทนสปอร์ตนะผมสื่ออ่าสองสื่อของฝรั่งเศสเนี่ยตีข่าวมาว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลอังกฤษติดต่อให้ไปหาทีมปารีสแซงต์แชร์กแมงเกี่ยวกับการคว้าตัวอิดริซาเกมิดฟิลด์ตัวรับของปารีสแซงต์แชร์กแมงมาสู่ถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้นอกจากนี้ยังมีข่าวน่าสนใจจากเฟฟฟรีกองดองเบียกองกลางของไอ้ค้างคาวบาเลนเซียอีกเพิ่มเติมนะฮะ สำหรับโอเล่ กุนนาร์ โซลชานั้นผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคาดว่ากำลังมองหาตัวเลือกในแดนกลางเพิ่มเติมอีกครั้งและตามจากรายงานของเลอเทนสปอร์ตนั้นระบุเลยว่าปีศาจแดงสนใจเกที่เพิ่งมีส่วนสำคัญในการช่วยให้เปแอสเชคว้าแชมป์ลีกเอิงฝรั่งเศสฤดูกาลล่าสุดหลังจากลงเล่นไปถึง ยี่สิบ นัดซัดไปหนึ่งประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์โดยถือเป็นนักเตะที่ตัดเกมในแดนกลางได้ดีและมีความขยันมากที่สุดขณะที่ทางฟุตแมคคาโต้ได้ผมรายงานเพิ่มเติมมาว่า กองดองเบียวัย ยี่สิบเจ็ด ปีของทางบาเลนเซีย ก็เป็นกองกลางอีกคนที่ยูไนเต็ดนั้นกำลังจับตาดูอยู่ หลังจากโชว์ฟอร์มได้อย่างคงเส้นคงวากับทางบาเลนเซีย ลงเล่นไปถึง ยี่สิบเจ็ด นัดในลาลิก้าซีซั่นล่าสุด ทำไป หนึ่งประตูกับอีก หนึ่งแอสซิสต์ จากการที่บาเลนเซียได้รับผลกระทบทางการเงินจากวิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้พวกเขาอาจต้องขายนักเตะตัวหลักออกถึง แปด คน และกองด็อกเบียเนี่ยอยู่ในข่ายที่ทำเงินให้กับสโมสรได้เช่นกันครับ เป็นแต่ว่างานนี้นะผมแมนยูก็ได้มองเอาไว้นะผมเผื่อเป็นตัวเลือกไว้ก่อนนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะมาจริงแท้แน่นอนขนาดไหน ต้องรอดูกันในช่วงซัมเมอร์ที่ถึงนี้ เราดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ มอยเชื่อแมนยูหนุนโซชามากกว่าตนซะอีก โดยงานนี้เดวิดมอยนายใหญ่ของเวสต์แฮมยูไนเต็ดเชื่อมาว่าโอเล่กุนนาร์โซชานั้นได้รับโอกาสและก็เวลาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากกว่าตนตอนที่กุมบังเหยียนผีแดงในตอนนั้นซะอีก โดยงานนี้เดวิดมอยผู้จัดการทีมประสบการณ์สูงของขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดเชื่อมาว่าโอเล่กุนนาร์โซชานะครับได้รับการหนุนหลังจากทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแม้ว่าจะทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังในช่วงแรกก็ตามที่กุมบังเหยียนต่างจากตนสมัยที่คุมทัพปีศาจแดง แม้ว่าโซชาจะทำให้เหล่าสาวกเรดอาร์มี่ต้องผิดหวังเมื่อทีมแพ้สิงห์สงครามเชลซีตกรอบรองชนะเลิศศึก เอฟ เอ คัพเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาแต่เจ้าตัวก็ยังคงได้รับความไว้วางใจจากบอร์ดบริหารแมนยูให้นั่งคุมทัพกันต่อไป โดยเขาได้บอกว่าโอเล่น่ะเหรอต้องพบกับความยากลำบากในช่วงเริ่มต้นเท่านั้นแต่ก็มีแตกต่างกันระหว่างโอเล่กับผมนั่นก็คือเขาได้เวลาในการทำทีมเขาดึงนักเตะจากศูนย์เยาวชนขึ้นมาเล่นซึ่งยูไนเต็ดนั้นให้การสนับสนุนเรื่องนี้มาโดยตลอดพวกเขาเป็นนักเตะดาวรุ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจจริงๆนี่คือสโมสรที่น่าเหลือเชื่อและเป็นทีมที่สุดยอดเลยนะสำหรับผมนี่คือสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกมันเป็นสถานที่ที่สุดพิเศษที่ได้ไปเยือนและผมตั้งตารอคอยจะกลับไปที่นั่นอีกครั้งมอยคนนี้ได้กล่าวปิดท้ายนะฮะเป็นว่างานนี้นะผมเดวิดมอยก็เชื่อเลยว่าแมนยูจะหนุนโซชามากกว่าตนอย่างแน่นอนไม่ว่าจะตอนนี้หรือว่าตอนไหนๆนั่นเองครับโอ้โหเป็นว่างานนี้ก็เป็นการพูดประมาณว่าน้อยเนื้อต่ำใจประมาณนี้นะฮะตอนนี้เขาอยู่แมนยูนั้นทำไมเขาถึงไม่ได้อภิสิทธิ์แบบนี้ประมาณนี้กันเลยครับ และนี่ก็เป็นสรุปรวมข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้านะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ ให้กับผมนะครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ